สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับ วันนี้ อยู่กับช่างโต้งเหมือนเดิมนะครับ กับ Power Amp นะครับ ก็ 4 5 แท่น 6 แท่นนะครับ วันนี้ ก็สวยๆนะครับ Power Amp สวยๆนะครับ วันนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับ สภาพก็ แท่นที่ 1นะครับ เป็น Watec นะครับ 3600 RMS นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ สวิตช์เลื่อนนะครับ ตัวนี้ช่างโต้งก็เปิดที่ 15,500 นะครับ ตัวนี้ เครื่องแทบไม่มีฝุ่นเลยนะครับ เป็นเก่าเก็บนะครับ ตัวนี้ 15,500 นะครับ ตัวนี้ มี rack compact นะครับ rack compact แถมให้นะครับ สำหรับ Watec 3600 VZ ตัวนี้นะครับ แถมฟรีนะครับ 15,500 นะครับ ราคานี้รับเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็น AJ นะครับ AJ ตัวนี้เป็นตัว รุ่นใหม่นะครับ ตัวหน้าขาวแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็อยู่ในกล้องมันอาจจะเป็น ออก ทองๆนะครับ แต่ตัวจริงมันหน้าขาวนะครับ ตัวนี้ AJ นะครับ ช่างโต้งเปิดราคาที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทครับ เครื่องใหม่มากนะครับ AJ นะครับ ต่อไปนะครับเป็น Entec นะครับ Entec นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่เครื่องใช้งานมือเดียวนะครับ มีคู่มือด้วยนะครับ ตัวนี้นี่ครับคู่มือ กล่องเดิมก็ยังอยู่นะครับ Entec ตัวนี้นะครับ สินค้าใช้งานมือเดียวครับ ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัวเอาตัวนี้ก่อนเนาะตัวนี้ก็ 6,500 บาทนะครับ Entec ตัวนี้ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ ไส้ในสวยๆเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่โมแล้วนะครับ ตัวนี้สายช็อตไม่พังสายหลุดไม่พังนะครับ ตัวนี้ บอร์ดเป็นบอร์ดของ D2000S นะครับ ตัวนี้ก็ 6,500 บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 6,500 บาทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ 5,900นะครับ ตัวนี้ 5,900 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 2,500นะครับ ตัว 1U นะครับ ตัว 1U นี่สามารถขับดอก 12 นิ้ว 15 นิ้วได้ channel ละ 2 ดอกนะครับ ตัวนี้ขับได้นะครับ เสียงกลางเสียงแหลมแจ่มๆเลยนะครับสำหรับตัว N-Tech นะครับ N-Tech กับ AJ นะครับ ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 2-3 ดอกนะครับ ตัวนี้แน่นๆเลยนะครับ โอเคนะครับผม ช่างโต้งก็มีเท่านี้นะครับ สินค้าที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวถ้ามีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่จะอัปเดตให้ทันทีนะครับ ก็ช่วงนี้ก็หายากอยู่นะครับ สินค้า ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ช่างโต้งนะครับ 0893952878 นะครับ เบอร์ไลน์ก็อ๋อ ID ไลน์นะครับ ก็เบอร์นี้เลยนะครับ โอเคครับ ช่างโต้งก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ